สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์แม่มดไฮสปีดนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่จะมีโชคมีลาภนะคะ ประจำวันที่ 7-13 มีนาคม 2565 นะคะ เริ่มต้นจากคนวันอาทิตย์เลยค่ะ จะมีโชคมีลาภนะคะ เข้ามานะคะ จากรถยนต์ที่ท่านใช้หรือจากการเดินทางค่ะ ลองดูนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ จะมีโชคลาภจากเพศหญิงนะคะ หรือจากทางแดนไกลค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนนะคะ กับผู้ที่ยากไร้หรือคนที่ด้อยโอกาสนะคะ โชคลาภจะมาหาคุณแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ในช่วงนี้นะคะนับว่าเป็นช่วงเวลาของความโชคดีนะคะ ลงทุนได้เสี่ยงได้นะคะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เข้ามารับทรัพย์กันไปนะคะ แต่จะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายออกไปแบบเก็บเงินไว้ไม่อยู่ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ถวายสังฆทานนะคะ หรือภัตตาหารพระสงฆ์นะคะ โชคลาภจะเข้ามาหาคุณค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโชคมีลาภนะคะ มีเกณฑ์รับทรัพย์ แต่ก็จะมีเรื่องที่ใช้จ่ายแบบกระทันหันไม่ทันคาดคิดเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็เป็นการทำนายคนใน 7 วันนะคะ ในสัปดาห์หน้าดวงใครจะปังไปเวอร์ขนาดไหน กลับมาพบกับการพยากรณ์แม่มดไฮสปีดได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แปะเวอร์ค่ะ